ส้มตำจ้าทุกคนวันนี้ตำใส่มะกอก ใส่มะกอกน้ำกินกับผักหน่อไม้ต้ม แคบหมู ผักสลัด ปลาหมึกทอด กว่าจะได้กินพี่น้องเอ้ยหาสากกว่าจะเจอ ผีบางตา หิวก็หิวสากก็หาบ่เห็นเอ้ยกว่าจะได้กิน ผลสุดท้ายก็เจอจ้ะ ต่อหน้าต่อตา หาปลาพอซื่อๆมาเด้อจ้ากินข้าวนำกัน เสนอเมนูส้มตำเมนูง่ายๆบ้านๆพี่น้อง จานนี่หมดหลายบาทเด้อหาว่าหลาย บายบายขอตัวไปกินก่อน จ้าหลังเลิกงานหิวหลายพี่น้องเอ้ยกว่าจะหาสากเจอ กว่าจะได้กินน่ะนะสากหาย หิวก็หิวพี่น้องเลิกงานมาเหนื่อยเหนื่อย กว่าจะหาเจอหากันเมื่อบ้านสเน็กก็ช่วยหา เหมือนผีบังตาพี่น้องผลสุดท้ายก็เห็นเห็นอยู่ตรงหน้านั่นแหละแต่เราหาไม่เจอนะ หากัน เมื่อบ้านพี่น้อง <laughs> มาด้วยจ้ะส้มตำอืม หิวหลาย แซ่บ หน่วยมะกอก แคบหมู ผักสลัด ตำใส่มะกอกน้ำมันจะข้นเลยพี่น้อง มันจะแซ่บ มะกอกนะคะทุกคนใครมีเยอะๆเนาะ บ้านใครมีเยอะๆแล้วจ้ะ มันหล่นลงมาเนาะกินไม่ทันแช่ฟิตไว้เด้อจ้ะ ได้กินตลอดปีนี่หนึ่งเหมือนกันหนึ่งซื้อมาแพ็คหนึ่งหนึ่งหนึ่งกินไม่หมดน่ะรวดเดียวน่ะหนึ่งก็แช่ฟิตไว้พี่น้อง ถึงเวลานั้นก็มาวางไว้ให้มันละให้น้ำแข็งมันละลายแล้วก็มาตำแซ่บคือเก่าจ้ะ อืม อืม อร่อย ปลาหมึก เวลาหนึ่งกลับไทยเนาะเวลาหนึ่งเจอเราขายกับตลาด หนึ่งก็จะซื้อกลับมาแหละพี่น้อง มากอกนะแล้วก็มาแช่ฟิตไว้ หน่อไม้ ข้าวสวย หั่นหน่อไม้ใส่ด้วย มันตำป่า ว่าจะใส่กุ้งสดได้แหละพี่น้อง กัน ก็ไม่ทันมัวแต่หาสากอยู่ก็ลืม ลืมพะวงหน้าพะวงหลัง หาสากก็ถึงงานเนาะทุกคนก็จะเจอ <laughs> อืม อืมน้ำหน่อไม้ น้ำหน่อไม้ทำไงล่ะทุกคน เทออกก่อน รองกระดาษ เทใส่กระดาษ น้ำจะจืด มาเลยจ้ะทุกคนแซ่บๆ อืม มันมีสเน็คมาอยู่ บ่ได้มาแย่งกิน สเน็คไปปาร์ตี้ เหมือนนั่น จะจบปปเจ็ดแล้วเขาก็เลยมีงานเลี้ยงพี่น้องปเจ็ดจบปเจ็ดอยู่นี่ก็สั่งกับปหกบาทเองอะ อืม อืมรุดปาก พี่หนาก็ขึ้นโรงเรียนใหม่ หิวพี่น้องหิวหลายจนมือสั่น ถ่ายคลิปจักนิดจักหน่อยพอมีคลิปลง หนาวคักตกเดนี่วันนี้ติดลบสามลบสี่กลางคืนเนี่ยลบหกเมื่อเช้าเดินไปทำงานน่ะลบสามแสบๆอืมโอ้ยพี่น้อง จบคลิปแค่นี้ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวคลิปจะยาวเดี๋ยวไปกินต่อหลังกล่อง <laughs> กว่าจะอิ่มพี่น้องเอ๋ยอืมกินน้ำกว่าจะอิ่มไปกินหลังกล้องต่อนะคะ จะดูหนังด้วย <laughs> อันนี้มาแค่ปั๊บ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 พี่น้องเดี๋ยวคลิปมันจะยาวขอบคุณทุกคนนะคะ ที่รับชมอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย